ไปรับอาสา กับ รองนายกแขนข้อ ว่าจะเข้ามาปราบและสลายม็อบ หลังจากที่ทางทหารได้ออกตัวว่าหน้าที่ในการสลายพี่น้องผู้ชุมนุมควรจะให้ตำรวจ สันขวานก็เลยรับอาสาจากสุเทพซึ่งเป็นคนมีบุญคุณเอาเขาไปขึ้นเป็นพลตำรวจโทครองตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธร8ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่มีเงื่อนไขว่าขอกำลังตำรวจภูธรมาสนับสนุน60กองร้อย แต่เวลานี้เพิ่มเป็น70โดยแบ่งกำลังเอากองร้อยที่หนุ่มฉกรรจ์สามารถปฏิบัติหน้าที่พิเศษได้กองบัญชาการละ3กองร้อย7กองบัญชาการเท่ากับ21กองร้อย แล้วอีก7กองร้อยอาจจะมีพี่จ่าแก่ๆในดาบแก่ๆบ้างแซมเข้ามา รวมทั้งสิ้น7กองบัญชาการอีก49กองร้อย ผมอยากจะใช้โอกาสตรงนี้บอกครอบครัวตำรวจที่อยู่ข้างหน้า จนกระทั่งอยู่ไปถึงเลยสี่แยกประตูน้ำรีบกดโทรศัพท์บอกพ่อไอ้หนู ว่าคนที่ร่วมชุมนุมอยู่ที่หน้าเวทีราชประสงค์ เป็นคนไทย มาด้วยความบริสุทธิ์ เพื่อมาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความเป็นธรรมและขอต่อสู้กับ มาตรฐานที่ไม่เหมือนกันซึ่งรัฐบาลยัดเยียดให้เราครับ ตำรวจนั้นมีเพลงมาร์ชประจำ ข้อความนั้นเขียนไว้ว่าเกียรติตำรวจของไทย เกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง ต่างดำรงพิทักษ์สันติราษฎร์ ถึงตัวจะตายก็ช่างมัน ไม่เสียดายชีวัน ปราบโจรผู้ร้ายเพื่อความสุขของปวงประชาทำนองนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องตำรวจทุกคนครับ ขอให้เราคำนึงถึงเกียรติของความเป็นตำรวจ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานสีเครื่องแบบตำรวจให้เป็นสีกากี ซึ่งสีกากีนั้นให้ความหมายว่าเป็นสีของพื้นทรายหรือพื้นดิน ดังนั้นตำรวจจึงเสมือนหนึ่งเป็นผืนดินที่จะคอยปกป้องคุ้มครองประชาชนครับพี่น้องครับ มาบัดนี้ รัฐบาลทรราช รองนายกฆาตกรมือเปื้อนเลือด ได้สั่งการให้พี่น้องตำรวจมาเข่นฆ่าประชาชน เรามิผิดคำขวัญของเราหรือ ที่เราท่องว่าอุดมการณ์ตำรวจ มีดังต่อไปนี้ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวในความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล ดำรงตนด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอด้วยชีวิต นี่คืออุดมคติของตำรวจ ถึงผมจะลาออกจากราชการแล้ว32 ปีผมยังจำขึ้นใจ ว่าจะกรุณาปราณีประชาชนเสมอไปพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องตำรวจทุกคน หากท่าน ฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ ไม่เพียงต่อท่าน ได้ทำบาปไว้ในแผ่นดินนี้เท่านั้น แต่นั่น ท่านได้ทรยศกับอุดมคติของตำรวจแล้วอย่างมหันต์ พี่น้องครับ ผมเคยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ได้เคยกราบเรียนต่อสาธารณชนมาโดยตลอดว่าเป็นสสครั้งแรกที่จังหวัดราชบุรีในนามพรรคประชาธิปัตย์ แต่เมื่อทำงานมา3 ปีเศษ ได้พบว่าไม่สามารถฝืนใจตัวเอง ผมจึงลาออกจากสส พร้อมกับลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2525ผมเป็นสสไม่เคยมีประวัติขายตัว ย้ายพรรคทั้งที่รัฐธรรมนูญสมัยนั้นให้สิทธิ์สสจะย้ายพรรคย้ายสังกัดได้แต่ผมไม่เคยทำผมบอกว่าผมได้รับเลือกตั้งเป็นสสมาในนามพรรคประชาธิปัตย์เมื่ออยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ผมไม่ควรเป็นสสผมจึงยื่นใบลาออกพ้นสมาชิกภาพและเป็นคนที่3ของประเทศไทยที่ลาออกจากสส ตำนานของพรรคประชาธิปัตย์นั้น ตั้งแต่ตั้งมาก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2489 มีการแย่งชิง ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค ประวัติศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ ได้มีผ่านการต่อสู้ของรุ่นสู่รุ่น ที่โด่งดังที่สุด น่าจะได้แก่ช่วงของการเลือกตั้งที่มีความขัดแย้งในพรรคประชาธิปัตย์รุ่นคุณวีระมุสิกพงศ์ที่ได้ชื่อว่ากลุ่ม10 มกราแล้วก็ขนย้ายกันออกจากพรรคประชาธิปัตย์ เป็นอย่างนี้มาแต่ละยุคแต่ละสมัย ผมเคยพูดกับเพื่อนสสในสภา ว่าสสในสภาถ้าเอามือดีดหัว แล้วมันฟังเป็น แปะแปะแบบเราดีดสับปะรด เราจะเห็นว่าสสในสภา เป็นอดีตศิษย์เก่าของพรรคประชาธิปัตย์มากมาย แต่คนเหล่านี้ไม่สามารถอยู่ทำงานภายใต้กติกาของพรรคประชาธิปัตย์ได้จึงทยอยออกรุ่นแล้วรุ่นเล่า เหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนผมทราบจากพรรคพวก ที่ยังอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เพราะเขาไม่มีทางเลือก ว่านายกอภิสิทธิ์นั้นถอดใจแล้ว ยอมรับเงื่อนไขของพรรคร่วมรัฐบาลจะรีบแก้รัฐธรรมนูญโดยพลัน เพื่อนำไปสู่การยุบสภาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหลือเกินในที่ประชุมพรรคนั้นมีสสอาวุโส คือท่านชวนหลีกภัยและท่านบัญญัติบรรทัดฐานคัดค้านไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญและไม่ให้ยุบสภา พี่น้องครับ คุณวิภูแถลงได้ กราบเรียนพี่น้องไปแล้วว่า ผม เคยพาพี่ชวนหลีกภัย หนีจากทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ขณะที่ผมยังรับราชการตำรวจ และทำหน้าที่เป็นนายตำรวจประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์